เฮ้ยเนี่ยรอยเต็มเลยเห็นแล้ว
ไม่เอาไม่เอากูจะเอาตัวเมื่อกี้กูจะเอาตัวนั้น
เขาท่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค
เอาเฮียละ
กลับมาอีกครั้งแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันดีเรามาดูกันดีกว่าว่า
ไปรับน้องภูมิก่อนไหม
ไม่ สมาชิกใหม่ของเราวันนี้มันต้อง
เดินมาด้วยตัวเอง
มอง
เนี่ยอย่างเงี้ย
มองไปให้ไกลกว่าสิ่งที่เจ้าเห็น โอเคไอ้ดิกวันนี้
แบบนี้ตี
เรา
creeper อยู่โอเคได้ละ
เราต้อง หนึ่งเลยเราต้องถางป่าตรงนี้แม่งให้หมดเลยนี่ตรงนี้เอาให้หมดเลย
เออตรงนี้มันน่ากลัวมากเลยเว้ยมึงกลัวมึงมึงเคยเห็นแล้วปะใช่ปะมึงกลัว
ไหนวะ
เออเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวพาน่าจะเคยเห็นแล้วมั้งแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
คืออะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เห็นกูว่าเห็นกูว่า กูไม่เห็นมึงเลย
ไหนวะ
นี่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  เห็นว่าป่ะหลังอ่ะเออเห็นว่า อโลนไอ้เฟรน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง
แล้วพามา
อย่าเพิ่งรีบ
ไม่เหมาะเหมาะกับแบบเหมาะกับการแบบเขาเรียกไงวะขุดแร่มากเลยเว้ย
แล้วก็ขอเก็บของก่อนนะเพื่อนใจเย็นๆในหนุ่มไหนพาไปดูซินิก
เนี่ยอันนี้ อันนี้อันนี้
ไหนตรงไหนวะ
เนี่ยเอาอยู่ไหนอ่ะนี่ โคตรน่ากลัวเลย อีหลุมเนี่ย ตกไปตายแน่นอนเลย
จริงเหรอวะ
เออ เอาละบัดดี้เริ่มคิดไม่ดีแล้ว
เฮ้ยมันมีอับดอน
มีหมึกด้วยวะ
มันมีอับดอนมาอยู่ตรงนู้นด้วยอะนะแล้วตัวนี้มันอะไรกัน
ไหนไหนไหน ไปทางลงเหรอทางลงเอ้ย
<laughs>
<laughs> ชอบมันดีไหม ฮะ
อืม
ว้า โอ้เลือดเลือดโอ้ ไอ้เชี่ยนี่มึงเห็นเลือดกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็มีแล้วเว้ย
แค่หยดน้ำ
โอ้มันน่าจะตกกูตรงนี้ไอ้สัสมีเหล็กเนี่ย
มีทางขึ้นเปล่า
เหล็กไหม มีมีก็ทางที่ก็ไอ้น้ำที่เราขุดไงน่าจะทางขึ้นกู
ไม่ต้องห่วงนิกไอ้เพื่อนยากกูจะช่วยมึงเอง
มึงก็ลงมาดิวะขุดของกลับบ้านให้น้อง นี่ไอ้พวกเฮียเนี่ยลงแบบไม่เจ็บกลัวลงแบบเจ็บแค่คนเดียว
อ๋อมีเหล็กเต็มเลย
ฮัลโหลน้องภูมิใต้ยังนี่ โอ้ชีดไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้อู้อู้
เอาละเอาละ เนี่ยชอบเจอของดีเนี่ยเป็นไง
ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูอะเก่งกูมีเกาะกูเก่งแล้วไอ้พวกนรก ไอ้พวกวายร้ายอย่าหวังจะได้ชัย
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
นิก I need some help.
ว่าโอ้กูก็นี่ซัมเฮลเหมือนกันโอ้โอ้โอ้ my god เอียบูมกูก็นี่ซัมเฮลเหมือนกันเพื่อนโอเคกูรู้แล้วทางขึ้นขึ้นทางไหนกูขึ้นมาแล้วนะ
โดน ขึ้นแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวกูขึ้นละ
เออขึ้นมาแล้วมันคือแร่ฮะอยากตายข้างล่างก็เชิญเลยพอกูขึ้นมาข้างบนกูอาจจะได้ตายเหมือนกันวะชิบหาย
ไม่มีอะไรแล้วข้างบนอะโดนเคลียร์หมดแล้ว
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลยใช่ไหมโอเคกูไม่อยู่ละโชคดี
อยู่เป็นบ้าน
อ๋อ
เฮ้ย
มันยิงหลังกูเฮลน้ำภูมิถึงบ้านยังเนี่ย
ซึ่งตั้งนานแล้ว
เออเผาเหล็กรออะไรโง่ไปอะไรอีอ่ะเออกูมีหกสิบสี่อันพอดีเลยว่ะแบบอันหกสิบสี่อันเดะเลยกันไม่ขาดไม่เกินว่ะโอเค
เช้าแล้วอ่ะ
ช้าละช้าละ
โอ้ my god
ใครเป็นไรอยากกินเนื้อมา
ม้ามันกินได้เลยเหรอวะ
กินไม่ได้โว้ย
เออแล้วมึงจะกินเนื้อมาทำไมมันกินไม่ได้
ไปนิกอ่ะกูให้
ก็มันไม่มีเนื้อให้
เออจะพังเลยสัตว์
ไปไปกระหน่ำตรงโน้นเลยไป
ใช้ไปก็ได้ นะอย่างนั้นน่ะโอเค
ตัด <coughs> ตัดแม่งให้หมดเลยว่ะ
อยากต่อยโกเลมว่ะ
มาเลยพี่นิกเปิดเดี๋ยวตาม
<laughs> อยากตีโกเลม <laughs> มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะตัวกูว่าเป็นเหล็กด้วยแค่เกาะ
<laughs>
<laughs>
เลือดมันมีสามร้อยปะทะกับคนที่มีมีเลือดหกสิบสามคน
เฮ้ยนิก
ส่งสว่างสวยอ่ะ
กูมีอะไรให้มึงทำสักหน่อยไหนๆมึงก็อยู่ที่หมู่บ้านละ
อืมเออ
มึงตามหา เอ็น พี ซี ที่เป็นเสื้อสีเขียวหน่อยดิ
ไม่มีไม่มีน้องคงเช็คแล้ว
เดี๋ยวกูเห็น Enderman warp ไปมา
ก็มันเป็นฝนนะเนาะฝนตกอีกแล้วเอนเดอร์แมนบอก
ไม่เคยมีอะไรยิงโดย Enderman บอกเลย
<laughs>
มีนะ
เก่งขนาดนั้นเชียว
เก่งดิมันฆ่ามึงได้มันเก่งไหมล่ะ
เศร้าอ่ะ
เฮีย เฮียเฮีย
เอีย อ่า
อุ้ยดอด เอ้ยอยากได้แผ่นเพลงซัมวันเฮลมี
ไหนแผ่นเพลงทำไม
ต้องให้สเกลยี creeper
เอ่อลืมแล้วเหรอว่าไอ้กล่องเพลงมันต้องใช้เพชร
อ๋อเหรอ
เออก็กูจะเอาไว้ก่อนอะทำไมอะ
จัดไป
ปง
เฮ้ยให้ให้ creeper ล่อไปทางนั้นเออ creeper ล่อไปเออให้มันยิงให้มันยิงให้มันยิง
ต้องตีให้มันโลโลก่อนอะ
เอา
แล้วไม่ creeper มันไล่กู
หันมาเฉยยิงมาสเกล
เฮ้ยอีกอีกทีนึงอีกทีนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอออีกทีนึงไปสเกล
สเกล สเกล
เอาสเกลมายิงเอาสเกลมายิงเร็ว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 
ยิงมา ภารกิจอะไรกันวะเนี่ย
เออมันมันเล็งกูอยู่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 
เออก็ให้ creeper มันเข้าไปหาดิ
อ๋อมันเล็งใครอ่ะ
เดี๋ยวไปกันมันเล็งพี่กันน่ะมันเล็งพี่กัน
เฮ้ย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 แล้วมึงจะมาอยากยิงอะไรกันตอนกลางคืนวะเนี่ย
เอามาเล็งกูมาเล็งกู
มันเล็งกูมันเล็งกู
เฮ้ยมึงอะเล็งตัวนี้
เออมันเล็งกูหมดเลยมันเล็งกูหมดเลย เออเฮ้ยเฮ้ย
เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง โอ้ยอีกนัดเดียวเอง
เล็งกู
เอ้ามันเล็งกูอ่ะ
นิก
อ๋อ
มึงมึงวิ่งไปหาสเกลดิ
นี่วิ่งไปหาสเกล ห่วยทั้งหนัง
แล้วไอ้นางโง่
มา หลบหลบดีๆดอชดี
อัศนี โอ้โอ้ เออ
เอออา creeper มาทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เฮ้ย creeper มานี่ creeper มานี่เออเล็งกูแล้วเล็งกูแล้ว
เออ
เออโดนเล็งไว้โดนเล็งไว้อ๋อไม่ใช่กูดิเฮีย
เอามึงมึงอ่ะมึงอ่ะ
เอ้ย สเกลซัมเฮล เล็งใครเนี่ยมันเล็งกู
ที่สมัยเบียปีเชี่ยวตีกูตีเออ
มันเล็งกูอยู่ เล็ง
เออสเกลเล็งกูอ่า
เอามาเอาแผ่นเพลงมาเฮ้ย มันจะระเบิดแล้ว โอ้ยมึงเสือกยิงโดนซอมบ้
โอ ยมึงี้เกะกะจริงๆเลย
เบอร์
แล้วหลังมึงก็มี
ทำอะไร
creeper อ่ะ
ทำอะไรกันวะ
สว่างละเออเล็ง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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
creeper สองตัวเลย creeper สองตัวเลย เฮ้
หันแม่งหันแม่งหันแม่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว
ย
สเกลยิงมันสเกล ยิงมันสิวะ
ทำอะไรกันวะนั่นน่ะ
เออ เอ้ยได้แล้วได้แผ่นเพลงแล้ว
เออคอมพีเลยเหี้ยเก็บค่ามันเหี้ย
เออเห็นพี่เราฆ่า monster เราก็สุขใจ
เออแค่เนี้ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
วะ ไม่อยู่ใกล้น้องภูมิกูอะ
ไหนวะพี่นิกไหนรังอ้อเออใช่รังพึ่งจริงด้วย
แม่งกำลัง
อ๋ออยู่นู่น เฮ้ยหมู่บ้าน พี ซี นี่
ไหน
นี่ก็
มีดิตามมาดิ
Let's go
มองเห็นไกลขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออ
ยัง generate ไม่ถึงเลยอ่ะ
<laughs> นี่ไง
เฮ้ยปล้นของ
ถึงเวลาแล้วไปปล้นสะดง
ปล้นปล้นปล้นไหนบ้านไหนมีกล่อง
ปล้นสะดง
หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้
ได้
พึ่งน้อย รังอยู่ไหนอ่ะ
ตามไปตาม
ช่างมันอยู่แถวนี้แหละ
หรืออีรังที่เราเห็นเมื่อกี้ปะ เนี่ยมันกำลังแบกเกสรไปใช่ปะ
ใช่ก็ตามมันไปก็ได้ถ้าเกิดตามแล้วมันจะไปที่รังมันเอง
ใช่ เอาท็อตเพิ่ม
เฮ้ยคัน
อะไร
ไอ้คัน
เจออะไร
ดูนี่
อะไร
อะไรวะ
นี่มานี่ไอ้เหี้ยพึ่งพากูมาเจอของดีจริงๆว่ะ
อะไรล่ะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ยังอยู่หมู่บ้านอะอยู่ไหน
เนี่ยก็อยู่ในบ้านเหมือนกันอะแต่ไอ้เหี้ยมึงมานี่ดิ
อ๋อเห็นแล้ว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 
อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
อ่านั่นใช่ปะอ๋อน้ำพี่กันเลยวะอ๋อน้ำพี่อ๋อ
มึง
มึงอยู่ไหน
อ๋อพี่นิกอ่านี่นี่นี่ อ่าฮะอ่าไป
นี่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 
อะไรถ้าถ้าไม่ใช่ของดีกูจะเอาขวานจามหน้า
อืม
พวกมึงอยู่ไหนข้างบนไหมพวกมึงอยู่ไหนวะเห็นข้างบนไหมเห็นข้างบนไหม
อะไร ไหนอะ
นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่เห็นข้างบนไหม
ปวด
บนนี้บนนี้นะ
เฮ้ยพี่กันพี่กัน
มัน
พึ่งพากูเจอของดีเว้ย
มันเป็นมันเป็นหมู่บ้านร้างอะดิ
หมู่ หมู่บ้านล้าง หมู่บ้านล้างเฮ้ยแต่โอเคนะมันอาจจะมีของเหลืออยู่
ไปขึ้นไป
พึ่งพากูมาเจอของดีเว้ย
คุณพามาเจอของดีว่ะเห็นไหมบอกแล้วพึ่งน่ารักกว่าเยอะ
อีปีก โอ้ โอ้
พึ่ง
บล็อกหาบล็อกบล็อกหายากคอนกรีต
อู้ อู้
น้องคอนกรีตหีม
อู้ ไอ้ที่คอนกรีตอันนั้นก็มี
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
มีผึ้ง
เฮ้ยกูเจอเตา
นอน นอนนอนมาทำอะไรเอาไปนอน
ทู
อุ้ยพี่กันข้างล่างมีเยอะเลยว่ะ
ไหน
เฮ้ยโอ้ ยังไงพากูมาเจอของดี
ผึ้งติดใย
โอ้ย เฮ้เต็มเลยไม่สนใจเลย
นอนติดใ
เอาอะ
เฮ้ยแมวแมว
ย
มีปลาเปล่า
ไม่มีอะ
ไม่มี
แมวน่ารัก
พวกมึงจะกลับไปก่อน
แล้วนี่คืออะไรวะ
จะกลับไปก่อนเลยก็ได้นะแต่ปักท็อต
อ๋อมันคือกระจกเหรอ
จะปักจะกลับไปก่อนเลยก็ได้นะแต่ปักท็อตไว้ให้ด้วย
จำทางกลับไม่ได้
ชิบหายแล้วพิกัดกูก็ไม่ได้จบ
เจอหมู่บ้าน
ดอด ไม่มีอะไรที่ในตัวที่กูกินได้เลยกูกินเนื้อซอมบี้อยู่ตรงไหนได้วะ
เฮ้ยซอมบี้บู เหี้ยอุ้ย
อย่าลืมว่ามันติดในฮังเกอร์นะ เงี้ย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 สนใจเอาอาหารได้ไหม
มีอยู่มีอยู่ไม่เป็นไรอุ้ยแมวดำ แมวดำลายดำขาวซะด้วยน่ารัก
ฮู้
ชอบอยู่กับแมวดีๆไม่อยู่กับมันเลยล่ะ
ไปอยู่ก็ได้ไม่อยู่กับพวกมึงละอยู่กับแมวแทนละ
ขอถามหน่อย ระหว่างเมืองทะเลทรายและและเมืองทางตะวันออกเนี่ย
เอ้ยเสียงอะไรวะ
เออพี่กันอยู่บนหอคอยมันมีของอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นไปเอา
เอามาแล้ว
เอาแล้วแล้ว
เฮ้ยแมวตก
อะไรวะ
แมวล้มด้วยท่ายืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮ้ยขอลองอะไรหน่อยดิ ยู
เอ้ย บี ซี เด็กเหรอ
ยูฮู
เอนเดอร์แมนใช่ไหม
มัน มันไม่เห็นพี่อ่ะพี่อยู่ตรงนี้มันมองไม่เห็นพี่ ยูฮู
จริงเหรอเดี๋ยวกูทำให้ดู ไหนไอ้ไหนมันอยู่ไหน
ไหนลองขยับเข้าไปดิดิดิ ยูฮูตรงนู้นอะ ตรงแกตรงนู้น
มาแล้วมาหากูแล้วไปละกู เอ๊ะมันดีแดกข้าลง
อีทำเพื่อนฮะโอ้ยทำน้องฮะ แบบผีเป็ดอยู่ได้ปะ
นี่ไงข้างหลังเนี่ยพี่กัน
ยูฮู มาอีกตัวแล้วคาถาน้ำโอ้ชอบ
โอ้ยโอ้ยมาตีกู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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เขาท่อง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอยู่
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
บอกไว้ก่อนบอกไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่กันพี่กันดูดูสติพี่กันดิดูกูหน่อย เนี่ยดูพี่กัน หันดูข้างบนดิ
เยี่ยม เฮ้ยเก็บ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 ไว้
เดี๋ยว
ไอตัวนี้น่ารักโอ้ย
ขอคาบแป๊บนึง
โอเค thank you
ช่างแม่งไม่คาบเลยสัส
เดี๋ยวใช้ได้
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนอน
โอเคเยี่ยม
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้ข้างอะไรจะแตก
บอกให้เดินกลับตอนเช้าไง
ไม่ กูจะไปแวะไบโอปะการัง
ไม่
กูจะ
อ๋อ
กูจะแวะตักปลากลับบ้าน
<laughs>
เล็ง เล็งอะไรวะไหนปลาไม่เห็นสักตัวเลย
เออ
ฉันกูดำไปแล้ว เออโอ้ตรงนู้นมีเออ
เฮ้ยเจอละเฮ้ยสวยด้วย ได้เวลาใช้วิชามาที่ได้เรียนรู้ชูชู
พี่นิก
อยากเผาอะไรเปล่า
มีไม้ มีไม้ไหม เออ
<laughs>
อ่ะ ไปไปชำแหละเอาเองเลย
สึก
หาปลาสวยๆกันมันต้องมีปลาสวยๆสักตัวนึงสิวะ มานี่เลยมึงอ่ะ
เออมันเผาเร็วจริงด้วยวะ
เอาเลยจริง
หรือว่าจะเอาตัวอื่นดีวะเดี๋ยวดูก่อนมีตัวไหน
มีซานด้วย
มีตัวไหน
ทิ้งซานก่อนละ
นี่ปลาอะไรอ่ะเอ้ยปลาปักเป้าหรือเปล่าวะ โอ้ย
เดี๋ยวมาปักเป้ามาแมวพัฟเฟอร์ไอ้สัตว์
ขอดูก่อนดิ ปลาสวยๆอยู่ไหนกันหมด
เออพี่กันตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ไหนปลาสวยๆนะ
ไม่รู้ว่าจะสวยไม่สวยแต่ตรงนั้นนะ
มึงจะเคาะหัวปลาเรียงตัวใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้งามแท้
คือ
เอามึงแท้ละกัน แล้วกูจะปล่อยตัวนี้ยังไงเนี่ย ชิบหายละแป๊บนึง
ปล่อยบนบกเปล่า
ปล่อยปล่อยงี้ เดี๋ยว
มึงจะเคาะหัวปลาใช่ไหม
ไม่ ไม่เคาะ กูจะ
ลงไปกดตรงพื้นทะเลเปล่าพี่กัน
ใช่ใช่ต้องกด นี่ไงปล่อยละ แล้วกูไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ ไอตัวสี
เออทางนี้มีอีกนะพี่กัน
ไอตัวแดงแรงฤทธิ์เมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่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 ยรอยเต็มเลยเนี่ย
<laughs> ตัวแดงแรงฤทธิ์ เฮ้ยเนี่ยรอยเต็มเลยเห็นละ
ไม่เอาไม่เอากูจะเอาตัวเมื่อกี้กูจะเอาตัวนั้น
All around me are familiar faces, worn out.
ไม่ใช่ตัว อีเดยี
<laughs> แดงแรงฤทธิ์
<laughs> มันคือปลาทอง
แรงเลยเฮีย
ปล่อยตัวที่กูตีใช่ไหม
เฮ้ยเอ้ยเจอแล้ว
แดงกันเลยอะเป็นสีเลือดเลยมึงแดงเอ้ย
แดงแรงฤทธิ์
เฮ้ยเจอแล้วอุ้ยรอบนี้สีดำเอาสีดำดีกว่า
เออพี่นิก
หึ
นี่
ว่าว่าว่า
มาขึ้นเรือกับกูคิงอยากได้แมวหรืออยากได้สมบัติ
เฮ้ย
อยากได้แมว
<coughs> กูเอา
โอ้อยากได้เบ็ดโซบาจังเลยสิ
ได้ครับฉันลง
ไล่นี่มันตามเราทันปะเนี่ยอุ้ยโลมาสามตัวเลยเหรออุ้ย
โอ้
กูไม่ได้ตามมึงหรอก
สี่ อุ้ยโลมาสี่ตัวเลยเหรอ
กูไม่ได้ตามมึง
มีอะไรบ้างนะภูมิขุดไว้หมดเลยปะ
ตามน้องภูมิ
ครับกูดำน้ำอยู่
เฮ้ยแผนที่ไป เฮ้ยเราอยู่ใกล้ๆเลยแผนที่อ่ะ
อยู่ใกล้เหรอ
เฮ้ย
เออ
ไป
เจอละกูเจอละกูเจอแล้ว เนี่ยเจอละ
อะไรบ้างเอ่ยโอ้ของดี
เอาไปดีนะภูมิของพี่เต็มว่ะ
เช่นเดียวกันไม่เป็นไรเดี๋ยว
เฮ้ยปลานี่ก็สวยอะไรวะ
ปล่อยให้ความสวยงามของปลามาแดกมึงได้
ทิ้งเลย ปลาน้องภูมิกลับ
โอเคไป let's go
เออดีมากฆ่าเพื่อนมันไป
กลับได้แล้วนะภูมิ
ก็ก็ขึ้นสิเออ ทางไหนวะตรงนี้ปะ เออนี่ไงเนี่ยท็อปเราอยู่นั้น
บ้านละเฮ้ยกูรู้แล้วปล่อยปลาไว้เลยดี
อืม
น้องภูมิอยู่ไหนอะ
กำลังถึงบ้าน
นี่น้องภูมิจะปล่อยปลาผม
แค่เสีย
ไหนอ๋อนั่นเหรอ
เออเดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวปล่อยไว้ในนั้นแหละ
บ่อเลี้ยงเล็ก
อ่าฮะ
ๆหล่อเท่ ต่าง
เอ๊ะ
Who is that Pokemon
โจเซฟโจซา
ใช่เหรอ โอเค ตูปลาก็ตูปลาวะ
โอเคมามาถ่ายรูปรวมกันหน่อยมา
นี่
เห็นสมควรว่าควรพักได้แล้วมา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 ถ่ายรูป
ยิงยิงจาก
โดนใช้แรงงานอย่างทาส
มาถ่ายรูปกันเร็ว